สวัสดีครับผมอนุชิต thaicarpenter นะครับเดี๋ยวเอาแม็กไร้สายของ Jemar วันนี้มาลุยกันนะครับตัวเปล่า 2,880 บาทรวมส่งนะครับถ้าท่านมีแบตแล้วก็ที่ชาร์จแล้วก็ซื้อได้เลยนะครับตัวนี้นะครับเป็นตัวที่จำหน่ายดีมากๆนะครับ รหัส 86310 นะครับ ก็เป็นตัวที่ยิงแม็กเดี่ยวและแม็กคู่ได้นะครับแต่ว่าเน้นไปทางแม็กเดี่ยวครับตัวนี้ จริงแล้วไร้สายของ Jemar มีอีกเยอะเลยนะครับเดี๋ยวปีนี้ผมจะเอาเข้ามาอีกเยอะเลย นี่เอาไปทำนอกสถานที่มันสะดวกดีครับไม่ต้องโยงสายและโยงระยางนี่แหละครับเดี๋ยววันนี้มาซ่อมตู้กันหน่อยนะครับเป็นหอพักนะครับ สำหรับลูกแม็กยิงตั้งแต่ 20 มิลจนถึง 50 มิลนะครับยิงไปเลยครับตัวนี้แรงอัดเต็มที่ครับ แม็กไร้สายแบบนี้สะดวกดีครับไปห้องไหนก็ได้ไปถึงทำงานได้เลยครับไม่ต้องเสียบปลั๊กแล้วก็เสียเวลากับมันนะครับ เป็นแม็กแบบนี้ไร้สายของ Jemar ก็มีแล้ววันนี้ยังมีหินเจียที่ใช้ลูกใบลูกหมู 5 นิ้วด้วยนะครับวันนี้มาแล้วแล้วตัวนี้จะเป็น Impact หรือว่า Screwdriver ตัวไขควงกระแทกแบบนี้นะครับหรือว่าจะเป็นสว่านที่เป็นหัวโลหะมีระบบ 3 ระบบกระแทกได้ด้วยนะครับตั้ง torque ได้นอกจากนี้กลุ่มของ Jemar เรายังมาอีกเยอะเลยนะครับแล้วปีนี้ผมจะเอาเข้ามาอีกเยอะเลยนะครับแล้วยังมีรุ่นประหยัดอย่างเงี้ยนะครับ 2,000 นิดๆนะครับมาซื้อหน้าร้าน 2,050 บาทนะครับถ้าสนใจก็โทรมาที่เบอร์โทรนี้หรือว่า Line แอดนะครับ @owi2442x นะครับ